ถ้าจบการนะจะเปิดไม่ออก ประมาทเกินไปคิดว่าไม่ถึงจะติดกับดักไอ้เด็กนั่นเข้าจริงๆ เมื่อกี้ยังไม่รู้สึกนะ ไม่ตอนนี้รู้สึกว่าที่นี่ มืดชะมัด ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว ปล่อยฉันออกไป ทำแบบนี้ไม่ดีหรอกมั้ง ใครใช้ให้นางซวยเองล่ะ ไม่ต้องห่วง นางไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีใครกลับมาเอาเรื่องกับเราหรอก <laughs> ปล่อยฉันออกไป ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้ว มันไม่น่ากลัวเลยสักนิด อะไรนะนั่นมันนะ อะไรนะ
ขอบคุณคุณหลงเฉินนะที่ให้การสนับสนุนโรงเรียนพวกเราอ่ะอ้าวมาผมจะพาคุณไปที่โพเดียม คุณช่วยให้เกียรติมอบรางวัลให้เรานักกีฬาตัวน้อยในวันนี้ด้วยนะครับ คุณหลง เชิญทางนี้นะครับ
พ่อครับ แย่แล้วน้องสาวเขาหนีไปแล้วครับ
อ๋อจริงเหรอ
จริงครับ พ่อดูน้องสาวทิ้งจดหมายลาไว้ด้วยนะครับ
หนูไม่ชอบป๊าป๊า หนูขอลา ไม่ต้องคิดถึงหนู ดูถ้าเธอจะไปแล้วจริงๆ
สำเร็จ ทั้งที่พ่อดีกับเธอขนาดนั้นนะ คิดไม่ถึงว่าเธอจะบอกว่าไม่ชอบพ่อ เป็นเด็กไม่รู้จักบุญคุณเลยจริงๆ
แต่ว่าไม่อยากจะเชื่อว่าจดหมายนี่จะมีจุดที่เขียนผิดด้วยนะ เด็กนี่ไม่ได้รับการสั่งสอนที่ดี
เป็นไปไม่ได้อะเป็นไปได้ไง ผมตั้งใจเช็คกับพจนานุกรมแล้วนะ แย่แล้ว
คุณหลงเฉินนี่รู้จักลูกชายตัวเองดีจริงๆนะ หลงเฉินอี้เด็กคนนี้นะทะเยอทะยานไม่เบา เธออยู่ที่ไหน ถ้านายโกหก นายรู้ผลลัพธ์ดี
โชคดีที่มีไม้กวาดให้ใช้ได้ เออ อย่าเข้ามานะฮะ บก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 ฮ่า ฮะประตูเปิดแล้ว ป๊าป๊า อืม เออผมเป็นแค่สัตว์สมองน้อยอ่ะผู้น่าสงสารนะ ไม่อยากเชื่อว่าคุณพ่อตัวร้ายทำให้แม้แต่หนูยังกลัวจนหนีไปได้
มานี่
ฮือ ป๊าป๊า
อะไรนะ
อืม ป๊าป๊าในที่สุดก็มาสักที
พอแล้วไม่ต้องร้องแล้ว
ปะปะ ป๊าป๊า ป๊าป๊า อืม พ่อครับผมผิดไปแล้ว
นายควรจะขอโทษเธอนะ
น้องสาวขอโทษนะ
เธอมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้อภัยเขานะ เขาควรได้รับการลงโทษ
เธอต้องซ้ำเติมโดยการให้พ่อลงโทษฉันแน่นะ บ้าพ่อกับน้องสาว บ้าที่สุด